เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ มาพบกับคลิป Motorsport ครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย เก๋าเกียรติยศพรหมงและก็ทีมงาน Motorsport Live นะครับ จะพาทุกท่านไปติดตามผลของการ qualify ในศึก Moto2 MotoGP แล้วก็ Moto3 ในสนามที่ 2 ในศึกอาร์เจนตินากรังด์ปรีซ์ครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดสัปดาห์ที่มีความหมายและก็ได้ลุ้นอย่างมากสำหรับแฟนๆชาวไทย โดยเฉพาะผลงานของนักบิดชาวไทยอย่างก้องสมเกียรติจันทราครับ เอาละครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับเดินทางไปที่สนามเทอร์มัสเดริโอฮอนโดไปดูรายงานการ qualify ของรุ่น Moto2 กันก่อนครับ ใน Moto2 ครับสุดสัปดาห์นี้เนี่ยสภาพอากาศก็มีผลอย่างมากต่อการซ้อมในแต่ละช่วงนะครับ โดยเฉพาะ Practice 1 แล้วก็ Practice 3 และก็ในวันนี้ครับกับการแข่งขันในรอบ qualify ที่จบลงไปเมื่อคืนวันที่ 1 เมษายนเพื่อจัด grid start เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นหน่อยหนึ่งครับ ในรุ่น Moto2 ครับก็ก้องเองเนี่ยทะลุเข้ามาในอันดับที่ 5 ครับจากผลงานที่ทำเวลาได้ดีในรอบซ้อมครับ นี่คือการ qualify ในรอบ Q2 ครับสภาพอากาศค่อนข้างเย็นแล้วครับ 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ track 21 องศาเซลเซียสครับ กลุ่มที่รออยู่ครับก็มีโทนี่ อาโบลิโน ฟิลิปซาลาช เปโดร อคอสตา เจค ดิกสัน สมเกียรติจันทราครับนักบิดชาวไทย รวมไปถึงแอรอน คาร์เนต แซมโลส เฟนมิน เอลเนเก โบเบนสไนเดอร์ อลอนโซ โลเปส นอกจากนี้ก็ยังมีมานูเอล กอนซาเลสครับ อัลเบิร์ต อาเรนัส แบร์รี่ บัลเตอร์ส และก็โจ โรเบิร์ตส อีก 4 คนที่ลุเข้ามาจาก Q1 แล้วครับ ก็มีทางด้านของดาริน บินเดอร์ เชเลสติโน วีเอตติ เจเรมี่ อัลโคบา และชอน ดีแลน เคลลี่ครับ นี่คือเปโดร คอสตาครับ จากฝูงบน championship point หลังจากที่ชนะมาในสนามแรกที่ปอร์ติเมา ฟิลิป ซาลาชครับ อยู่อันดับที่ 4 บนตารางคะแนนสะสม และนี่คือทางด้านของโทนี่ อาโบลิโนครับ จบอันดับ 3 ในสนามแรกครับ ไทเกอร์โทนี่ ขณะนี้ครับ เจค ดิกสัน คนที่เร็วมากๆอีก 1 คนในสนามนี้ครับ ก้องสมเกียรติจันทราครับ จบอันดับ 9 สนามแรกครับ เก็บไปได้ 7 คะแนน แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 9 บน championship point ถูกจับตามองอย่างมากนะครับ เพราะว่าสนามนี้เนี่ยผลงานดีจริงๆในรอบซ้อม ทำเวลาสำหรับการ combine มาได้ดีครับในอันดับที่ 5 นี่คือแซมโลสครับ มาเรโอกอนซาเลสครับนักบิดวัย 20 ปีครับ ล้มไปก่อนครับนั่นคือฟิลิปซาลาสครับก็เลยทำให้โอกาสในการลุ้นรอบ Q2 ของเขานั้นเสียไปตั้งแต่ช่วงต้นครับ นี่คืออลอนโซโลเปสครับกดแถบแดงมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับลงไปนาที 42.982 เร็วมากๆครับจากนั้นก็มีเจ็คดิกสันครับลงไปนาที 42.586 ฟิลิปซาลาสครับรถอยู่ที่ pit ทีมงานพยายามแก้ไขให้ทันครับ นี่ฮะ แอรอนคาเนตครับคนนี้เวลาอยู่อันดับ 2 ในช่วงที่เหลือ 5 นาที ตามเจ็คดิกสันอยู่ และนี่คืออลอนโซโลเปสครับเตรียมที่จะออกไปกดเวลาในช่วงท้ายครับ ช่วงนี้ก้องสมเกียรติจันทราขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ครับแล้วก็ทำแถบแดงมาได้ตลอดเวลาเลยครับ ขณะที่เปโดรคอสตาเองเวลาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เชเลสติโนวีเอตติครับขยับขึ้นมาจาก Q1 ครับเวลาในรอบนี้ดีจริงๆส่วนก้องสมเกียรติจันทราสังเกตเห็นแล้วครับช่วง 2 นาทีสุดท้ายกดแถบแดงมาได้อย่างต่อเนื่องครับ นี่ทีมงานฟันเทคเรซิ่งครับฟันติกเรซิ่งของเชเลสติโนวีเอตติครับ ทีมงานของ Honda ทีมเอเชียครับลุ้นก้องสมเกียรติรอบนี้ทะยานขึ้นไปเป็นอันดับที่ 1 ครับทำลายสถิติเดิมของทางด้านเฟมินอัลเดเกลงไปได้ครับนาที 42.520 มีลุ้นจะได้ pole แล้วครับก้องกับช่วงเวลา 2 นาทีที่เหลืออยู่ครับแต่หลังจากนั้นครับดูเวลาของแอรอนคาเนตครับแดงมา 3 แถบ และก็ขึ้นไปอันดับ 1 เลยครับนาที 42.513 เฉือนก้องไว้แค่ 0.007 วินาทีเท่านั้นเองครับ แต่ช่วงท้ายมันมีเฉือนไปอีกคนนึงครับ นั่นก็คือทางด้านของอลอนโซโลเปสขึ้นมาคว้า pole ได้แบบเฉียดฉิวจริงๆครับนาที 42.472 เป็นสถิติใหม่ครับเร็วกว่าทั้งก้องแล้วก็แอรอนคาเนตด้วย สถิติใหม่ของโมโตทูที่นี่ครับขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราครับพอผ่านเส้นครับยังไม่รู้ว่าตัวเองได้อันดับเท่าไหร่หันไปมองทีมงานที่ pit เห็นทีมงานเฮกันครับเจ้าตัวเองก็น่าจะได้ยิ้มออกเชเลสซิโนวีเอติขยับขึ้นมาคว้ากิจที่ 6 ครับปีที่แล้วเขาชนะการแข่งขันที่นี่ครับ นี่ครับทีมงานของก้องสมเกียรติจันทรา ยิ้มออกครับ ได้ยกมือ โบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆครับก้อง สนามนี้เฉิดฉายจริงๆครับดอกแถวหน้า นี่คืออลอนโซโลเปสครับ3 คนที่ออกตัวจากแถวหน้าในอาร์เจนตินาครับโมโตทูนี่ก้องสมเกียรติจันทราครับ ให้สัมภาษณ์แบบตื่นเต้นนะครับบอกว่าอ้าวด้วยไม่รู้ว่าตัวเองได้ที่เท่าไหร่แต่ก็ดีใจครับตื่นเต้นมากที่ได้ออกสตาร์ทจากแถวหน้า เขาบอกว่าพรุ่งนี้จากแถวหน้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ก่อนเข้าสู่สนามนี้นะครับก้องเองก็บอกว่าเขาชอบเทอร์มัสริโอฮอนโดมากแล้วก็หวังที่จะคว้าโพเดียมให้ได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับรอยยิ้มมาเต็มมากครับก้องสมเกียรติจันทรา นักบิดชาวไทยจาก Honda Team Asia และนี่คือผลการ qualify ครับอลอนโซโลเปสทุบสถิติไปครับคว้า pole ไปครองด้วยเวลา1นาที 42.472 ตามด้วยแอรอนคาร์เน็ตครับใน grid ที่2 grid ที่ 3 เป็นของก้องสมเกียรติจันทราครับตามอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง grid ที่ 4 เจคดิกสันครับ grid ที่ 5 เปโดรอคอสตา grid ที่ 6 เชเลสติโนวีเอติ 7 เป็นของมาริโอกอนซาเลสครับ grid ที่ 8 เป็นของโทนี่อโบลิโน grid ที่ 9 โจโรเบิร์ตครับ 10 เป็นของอัลเบิร์ตอารีนาส11 นะครับดารินบินเดอร์ 12 ได้แก่แบร์รี่เบลเตอร์สครับอันดับที่ 13 ฟิลิปซาลาส 14 แซมโลสครับ 15 เจเรมี่โอโคบา grid ที่ 16 เป็นของเฟมินอัลเดเกครับ grid ที่ 17 โบเบนซาไนเดอร์ ขณะที่กลุ่มหลังครับก็มี grid ที่ 18 ชอนดีแลนเคลลี่ครับ 19 เป็นของมาร์กอส รามิเรส 20 ซอนต้าวันเดนกูเบิร์กครับ 21 ไอโอกุระกลับมาสนามแรกก็ต้องค่อยๆฟื้นฟูสภาพร่างกายครับ 22 เดนิสฟอเจียครับ 23 จอร์ดี้ตอเรส 24 ลอเรนโซ ดาลาปอต้าและก็ grid ที่ 25 เนี่ยเป็นของรอรี่สกินเนอร์ครับนั่นก็เป็นสรุปผลการ qualify ในรุ่น Moto2 ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันในรุ่น MotoGP กันเลยครับ MotoGP ในรอบ Q1 ครับนี่ครับ Q1 พอเริ่มมาฝนตกครับ สร้างความยากลำบากให้นักแข่งหลายๆคนแล้วครับ และแน่นอนครับนี่ครับไฟโบคาตาโร่ออกมาในช่วงแรกทะลุไปเลยครับลงบอกกวด ก็เจ้าตัวเองค่อนข้างเครียดแล้วครับในสุดสัปดาห์นี้เพราะผลงานเนี่ยขยับขึ้นมาไม่ได้เลยครับไฟโบคาตาโร่ กลับมาที่ pit ครับโอ้โหชีโบชีเบ้ครับ ดิเอโกกูเบเลนี่ครับแต่สุดท้ายฟาโบคาตาโร่ก็สามารถที่จะทะลุผ่านเข้าสู่ Q2 ได้ด้วยอันดับที่ 2 ครับ ขณะที่คนที่เร็วที่สุดใน Q1 ก็คืออเล็กมาเกสอเล็กมาเกสเนี่ยไปล้มช่วงท้ายด้วยครับแล้วพอออกมาปุ๊บรถไฟไหม้เลยครับ ไฟลุกท่วมกลางฝนที่ปรอยลงมาครับนี่ครับอเล็กมาเกส ก็เป็น2คนที่ผ่านเข้ามาครับนี่ครับจังหวะที่พลาดล้มไป โค้ง13ครับ แต่ก็ยังดีที่ผ่านเข้าสู่รอบ Q2 ได้ครับ และนี่ครับมาดู สถานการณ์ในรอบ Q2 กันบ้างของ MotoGP รอบ Q2 track มันยังมีส่วนที่ชื้นบางส่วนแล้วครับทำให้นักแข่งเองก็ต้องระมัดระวังกันอย่างมากช่วงแรกๆยังกดเวลากันได้ไม่เต็มที่ครับ นี่คืออเลส เอสปาการโรครับ ช่วงแรกก็ ออกมากดได้อยู่ในหัวแถวแล้วครับแต่คนที่ร้อนแรงจริงๆครับนั่นก็คือนักบิดยามาฮ่าครับฟรังโก มอร์เบลลี่ ผ่านไป5นาทีแรกขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูง ขณะที่ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นขึ้นมาจาก Q1 ครับช่วงแรกขยับขึ้นมาอยู่อันดับ3นี่ครับทีมงานของหัวหน้าช่างครับของมอร์เบลลี่ครับ ก็ เขาก็แอบมีรอยยิ้มนะครับแต่เขาครุ่นคิดว่ารถแข่งของลูกทีมนั้นดีขึ้นจริงๆหรือไม่ นี่คืออเลส เอสปาการโรครับ ดูอาการแปลกๆครับอเลช ทีมงานของ Aprilia Racing Team ครับ กลับมาที่ pit เพื่อเปลี่ยนออกไปวิ่งในช่วงอีก run หนึ่งครับ run สุดท้าย track มันเริ่มแห้งแล้วครับ ใส่ slick ออกมาวิ่งแล้วครับ นี่คือในรถของฟรานเชสโกมันยายา และนี่ในรถแข่งของอเล็กมาเกสครับ นักแข่งหลายคนโดนทีมเรียกเข้ามาเปลี่ยนยางครับก็มีลูก้ามาในนี่ครับ box call ครับ เข้ามาเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่ง เหลืออีกนาทีเศษๆครับทำท่าว่าตำแหน่ง pole นี้จะตกเป็นของฟรังโกมอร์เบลลี่แล้วครับกดแถบแดงมาได้ตลอดกอตาโร่เองก็อยู่ในอันดับ 5 แต่นี่ครับจังหวะล้มของอเล็กมาเกสในรอบ Q1 ก็มี replay มาให้ดูครับ ผ่านหน้าของโจนเมียไปนิดเดียวครับ สุดท้ายครับอเล็กมาเกสกับยางที่แห้งแล้ว กับ track ที่แห้งแล้วในช่วงท้ายครับเขากดเวลาขึ้นมาได้เพียงคนเดียวคว้าตำแหน่ง pole ไปครองครับ ด้วยเวลาต่อรอบ1นาที 43.881 ครับตามด้วยมาโกเบเซคีอันดับที่ 2 อันดับที่3ฟรานเชสโกมานาย่าครับอันดับ4ฟรังโกเมลลี่อันดับที่5มาริกเบียเลส6โยฮันซาโก7เป็นของลูก้ามารินีครับอันดับที่8เป็นของฮอกเก้มาตินอันดับที่9อาเลเชสปาการโรครับ grid ที่10เป็นของฟาโบกาตาโร่ครับ grid ที่11ทากะนาคากามิขนาบข้างด้วย teammate นั่นก็คืออเล็กซ์รินครับใน grid ที่12 grid ที่13ราอูเฟรนเดสครับ14ฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอ15แบรดบินเดอร์16แจ็คมิลเลอร์17เป็นของออกุสโซเฟรนันเดสครับ grid ที่18เป็นของโจอันเมียครับสุดสัปดาห์นี้ก็มีแข่งกันทั้งหมดแค่18คันเพราะว่าหายไป4คนนั่นก็คือมาร์คมาเกสมิเกลโอลิเวราเอเนียบัสเซนินีนะครับรวมไปถึงอีกคนหนึ่งนั่นก็คือโปเอสปาคาโร grid start ของในรอบนี้นะครับที่ทำได้ใน qualify ก็จะใช้สำหรับการแข่งขันในรอบ sprint รวมไปถึงการแข่งขันรอบ main race ในวันอาทิตย์ด้วยครับ นี่ครับคะแนนสะสม ช่วงที่ก่อนจะเข้าสู่ MotoGP Sprint ครับแต่ MotoGP Sprint เนี่ยจบไปแล้วนะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และนี่คือเวลาในแต่ละ sector ครับอเล็กมาเกสเร็วที่สุดใน sector ที่1 sector ที่ 2 เป็นบัญญาย่าครับ sector ที่ 3 เป็นมาโกเบเซคี sector ที่ 4 ก็ยังคงเป็นของมาโกเบเซคีครับรวมเป็น ideal lap time มาตรงนี้ครับ1นาที 43.458 ครับก็เร็วกว่าเวลาของอเล็กมาเกสอยู่ 0.423 วินาที นี่แหละครับโฉมหน้าของคนที่เร็วที่สุดในรอบ qualify แล้วก็คว้า pole ไปครองสำหรับการแข่งขันอาร์เจนตินากรังด์ปรีซ์ทั้งรอบ sprint แล้วก็ main race ในวันอาทิตย์ด้วยครับ นาที 3.881 ครับอเล็กมาเกสนักบิดชาวสเปนจากเกรซินีดูคาติครับ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับผลการ qualify ในรุ่น Moto3 กันหน่อยครับ Moto3 ครับก็เป็นคนนี้ที่ร้อนแรงจริงๆครับทำเวลาต่อรอบได้ดีอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การแข่งขันแล้วครับในช่วงของ Practice 1 Practice 2 Practice 3 จน Qualify อายุมุซาสกิครับคว้า pole ไปครอง นักบิดจากฮัสควาน่าครับนาที 1.539 ตามด้วยเดนิสซอนจูครับ และก็ grid ที่ 3 เป็นของดิโอโกโมเรล่าครับดาวรุ่งชาวบราซิเลียน อันดับที่4นะครับ grid ที่ 4 เป็นของอีบานออโตล่าครับ grid ที่ 5 เป็นของเจาเม่มาเซีย grid ที่ 6 สุทาทัสุกิซูซูกิครับ grid ที่ 7 ดาบิดอาลอนโซครับ grid ที่ 8 สกอตออดเดน grid ที่ 9 อันเดรียมินโยนะครับ grid ที่ 10นะครับตรงนี้เป็นของแดเนียลโฮกาโด grid ที่ 11 ไคโตะโทบะ 12 มาเตโอเบอร์เตลลี่ครับ grid ที่ 13 เป็นของโฮเซ่อันโตนิโอรูดาครับ grid ที่ 14 สเตฟานโนเนปา15 นะครับเป็นของทางด้านชาเบียอาติกา 16 ดาบิดมุนยอส grid ที่ 17 เป็นของคอลินเวเยอร์ครับ grid ที่ 18 ครับเรียวสุเอะยามานากะตามด้วย grid ที่ 19 ครับริคาโดรอสซี่ 20 เป็นของซาริฟุดดินอัสมานนะครับ grid ที่ 21 ฟิลิปโปฟาริโอลีครับ 22 ดาบิดซาบาดอร์ 23 มาริโออาจีครับ 24 โรมาโนเฟนาติ 25 ดาบิดอัลมันซานะครับ ก็มีกลุ่มหลังนะครับ grid ที่ 26 เนี่ยเป็นของทางด้านไทโยฟรูสโตะครับข้างๆก็เป็นนักบิดสาวนั่นก็คืออานาคารัสโกแล้วก็ปิดท้ายใน grid ที่ 28 ด้วยโจชัววัตลี่นะครับนักบิดดาวรุ่งชาวอังกฤษ นี่แหละครับอายุมุซาสกินักบิดชาวญี่ปุ่นนะครับ Liqui Moly Husqvarna Intact GP ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดในรายละเอียดของ การ qualify นะครับในศึก Moto2 MotoGP และก็ Moto3 ในรายการอาร์เจนตินากรังด์ปรีซ์ครับเอาละครับแล้วก็หมดเวลานะครับสำหรับในช่วงนี้แล้ว เราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ส่วนการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ครับ Race Day ก็จะเริ่มต้นในรุ่น Moto3 นะครับเวลา 21 นาฬิกาครับ 3 ทุ่มตรง ในเวลาบ้านเราแล้วครับ รุ่น Moto2 ครับไปเชียร์ก้องสมเกียรติจันทรากันในเวลา 22 นาฬิกา15 นาทีติดตามกันให้ดีได้ออกสตาร์ทจากแถวหน้า ปีที่แล้วขึ้นโพเดียมด้วย ปีนี้grid สตาร์ทดีกว่าเดิม ก็น่าจะมีลุ้นอย่างเต็มตัวนะครับ แล้วก็ในรุ่น MotoGP ครับ Main Race จะมีขึ้นในเวลาเที่ยงคืนตรงมาติดตามไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านครับก่อนลาครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Motorsport Live TV ด้วย ตอนนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.